ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก รองโฆษกสาวสวนสสรังสิมันต์ตีกินไปวันๆก็ต้องถามว่าวันนี้นะครับที่คุณรังสิมันต์มาตีกินได้ก็เพราะเป็นการทำตัวเองหรือเปล่าเป็นการทำของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาหรือเปล่าวันก่อนก็แต่งตั้งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกทั้งที่นะครับคุณสมบัติมีข้อกังขาล่าสุดนี้ครับต้องไปอ้อนวอนคุณวิษณุเครืองามที่อายุก็มากแล้วและมีอาการเจ็บป่วยต้องฟอกไตวันละถึง10ครั้งนะวันละถึง10ชั่วโมงนะครับต้องฟอกไตคุณลองคิดดูนะครับว่าต้องไปอ้อนวอนคนแบบนี้มาช่วยงานมาเป็นที่ปรึกษาแสดงว่าคนรอบๆตัวของเศรษฐาทวีสินเป็นคนที่ไร้ความรู้ไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพพรรคเพื่อไทยเองไม่มีคนที่มีความรู้ไม่มีความสามารถไร้ประสิทธิภาพแล้วทำให้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาต้องไปอ้อนวอนวิษณุถึงที่เพื่อให้มาเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีใช่หรือเปล่าครับนะเพราะอะไรครับเพราะถ้าวันนี้คนของพรรคเพื่อไทยนะครับมีความรู้มีความสามารถทำไมนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาต้องไปเชิญวิษณุมาด้วยทั้งที่คุณวิษณุก็อายุมากแล้วและต้องทำการฟอกไตวันละ10ชั่วโมงอันนี้มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่านะครับคนของพรรคเพื่อไทยไร้ความรู้ไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพหรือเปล่าถึงทำให้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาไม่เชื่อมั่นนะครับถึงต้องไปเชิญและไปอ้อนวอนวิษณุ1 มิถุนายน 257 นางสาวเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการที่นายรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลระบุถึงการที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งนายวิษณุเครืองามเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและเพราะขาดมือกฎหมายไม่มีความพร้อมในการบริหารราชการแผ่นดินว่าไม่เป็นความจริงเหมือนที่นายรังสิมันต์โรมพูดอย่างแน่นอนรัฐบาลมีความพร้อมในการบริหารอย่างเต็มที่นโยบายหลายเรื่องมีความคืบหน้าอย่างเห็นได้ชัดการทำงานร่วมกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลนะมีความเหนียวแน่นเป็นเอกภาพให้เกียรติซึ่งกันและกันการที่สสฝ่ายค้านพูดเช่นนั้นก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกกับความพยายามดิสเครดิตรัฐบาลสร้างความสับสนบั่นทอนความเชื่อมั่น คำถามนะครับรัฐบาลมีเครดิตด้วยเหรอครับรัฐบาลเหลือเครดิตด้วยเหรอครับผมว่ารัฐบาลไม่มีเครดิตแล้วตั้งแต่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศประชาชนและหักหลังประชาชนแสดงว่ารัฐบาลนี้ไม่มีเครดิตให้เหลือนะครับไม่ต้องบั่นทอนความเชื่อมั่นครับเพราะความเชื่อมั่นมันไม่มีอยู่แล้วครับนางสาวเกณิกากล่าวอีกว่าการที่บอกว่านายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไม่พร้อมจะบริหารประเทศนั้นคงเป็นความเข้าใจผิดของนายรังสิมันต์โรมเพียงคนเดียวหรืออาจแกล้งไม่เข้าใจเพราะมักจะพูดเอามันตีกินไปวันๆที่ผ่านมาพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคต่างเคยเป็นรัฐบาลบริหารประเทศมาแล้วทั้งสิ้นมีผลงานที่ประชาชนจับต้องได้มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านถ้าไม่พร้อมคงไม่มีใครเสนอตัวลงสนามเลือกตั้งอยู่แล้วนายกรัฐมนตรีเองก็มุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะครับเพื่อจะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนก็อยากจะบอกนะครับว่านางสาวเกณิกานะครับว่า วันนี้นะครับคุณก็รู้อยู่ว่ารัฐมนตรีรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยนะครับกับรัฐบาลเดิมเนี่ยนะครับคือรัฐบาลเดียวกันและเคยบริหารแล้วประเทศนำพาสู่ประเทศหรือเปล่าครับทุกคนบอกว่าประเทศย่ำอยู่กับที่นะครับประเทศชิบหายประเทศเสียหายนะครับเมื่อ10 ปีที่แล้วก่อนรัฐมนตรีนี้หรือเปล่าครับนะครับรัฐมนตรีชุดนี้หรือเปล่านะครับมันแสดงให้เห็นแล้วว่ารัฐมนตรีชุดนี้ขาดความรู้ขาดความสามารถไร้ประสิทธิภาพเพราะถ้ามีความรู้ความสามารถมีประสิทธิภาพคงทำให้ประเทศเดินหน้าได้ดีกว่าไปเมื่อ10 ปีที่แล้วหรือเปล่านะครับดิฉันนะครับเคารพบทบาทของนายรังสิมันต์โรมแต่ก็อยากให้ใจกว้างเหมือนนายกเพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้าไปได้แม้จะรู้ว่าการแต่งตั้งนายวิษณุจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาแต่ท่านมองเรื่องของบ้านเมืองเป็นหลักการเอาคนที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยทำงานให้กับบ้านเมืองย่อมเป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่าการคำนึงถึงเรื่องของการเมืองดังนั้นอย่ามัวแต่นั่งนะครับจับผิดรัฐบาลใช้ปากทำงานชี้นิ้วไปมาอย่างเดียวคนจะมองว่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำนางสาวเกณิกากล่าวนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้รัฐบาลน่าจะดูตัวเองมากกว่านะครับว่าที่เอาคุณวิษณุเข้ามาเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อประโยชน์ประชาชนหรือเพื่อผลประโยชน์ของพวกตัวเองเท่านั้นฝากเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ